ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำรอง สหายหลายคนเด้อ วันนี้ก็มาแกงหน่อไม้ค่ะ ตัวเองก็จะเอาตัวบ่รอด แกงหน่อไม้เรียบร้อยแล้วก็เราก็เอาเห็ดลง เห็ดลงนะคะ ปึ๊บ เห็ดลง คน ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้านะคะ ปลาร้าเป็นตอนนะคะ เราต้องตองก่อนเนาะ ไม่ตองมันก็บ่แซ่บ มันก้างมันจะลงไป ให้สะอาด ใส่หมดนี่ ไข่ เรียบร้อย โอเค พอ เอาอยู่เนาะ นึกว่าลงแล้ว โอ้ ดิ ช่างเป็น ก็เอาผักใส่ กินยามแลง โอเค ใส่ผัก ใส่ยอดผัก ใส่อะไร โอเค พอดีแกงเสร็จ แกงเสร็จก็ไปอาบน้ำพอดีเลย มันผุดอยู่นะ เปิดเชื่อนั่นนะ เชอ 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 ไก่กานานุ่งกะ แซ่บเด้อ หน้าตาเป็นอย่างนี้ FC นี่หน้าตาแกงหน่อไม้คุณยายนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ FC น่ากินไหม นี่ น่ากินปะล่ะ นี่แหละอาหารแลง อาหารเย็นยาย ยายไปหาวันนี้นะคะ หาหน่อไม้ด้วย หาเห็ด ที่ยายปีนขึ้นเอาเห็ด ดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ ปลาร้าพอแซ่บนัว โอเค เท่านี้พอ สุดยอดแล้ว สุดยอดอลังการ มาเนี่ย มาเด้อ FC มาแซ่บๆ กับยายเด้อ โอ้ ไก่ยามมื้อแลง ไก่ไม่ ไก่บ้าน เลี้ยงไว้ โอ้ มะขามมา ดกบ่ โอ้ โอ้ ขามดกขนาด บ้านเก่า นานสุกแท้ อยากกินบักหุ่งวันนี้ไหม รอเช้ารอเย็น อะไร มะพร้าวน้ำหอม หรือมะพร้าวน้ำไม่หอม บ้านหลังโบราณ เห็นไหม บ้านโบราณปลวกขึ้น ปลวกทั้งเบิด อันนั้นน่ะนะ เป็นปลวกมา ปลวกมันเลียผู้ ข้างบนด้วยผู้ ผุพังไปแล้ว ปลวก ปลวกกินเนาะ อันที่ไม่กินก็มีอยู่ดอกว่า มะละกอต้นนั่นก็ดกขนาดผู้ คือข้างกิน อันนี้ นี่จะล้างให้บุญรอด จะเอาไปให้บุญรอด รถมัน ให้มันไปเล่น <laughs> เดี๋ยวจะไปหาบุญรอดอยู่ รถบุญรอด นี่จะล้างให้บุญรอดเด้อ เดี๋ยวก็ไปไม่นานหรอก โอเคค่ะ ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย